เวลาเครียดก็มักจะขมวดคิ้วโดยที่ไม่รู้ตัวริ้วรอยก็เลยมาเต็มไปหมดเลย รู้สึกว่าเสียความมั่นใจมากเลย มีอาชีพรับราชการนะคะ แต่ละวันเนี่ยจะต้องเจอคนมากเลย ก็ทั้งเครียดแล้วก็ทั้งกดดัน เวลาที่เรามีความเครียดก็จะแสดงออกทางสีหน้า แล้วก็มักจะขมวดคิ้วเป็นประจำริ้วรอยก็เลยมาเต็มไปหมดเลย แล้วเวลามีคนมามองหน้าเราอะเราจะรู้สึกว่าเสียความมั่นใจมากเลย ก็เลยให้หลานเนี่ยไปหาครีมให้ หลานก็เลยไปหาข้อมูลมานะคะ แล้วก็เจอนิสิตครีมครีมเกลือชมพู นวัตกรรมสุดล้ำจากเกลือชมพูเนี่ยค่ะ จะช่วยเติมเต็มผิวที่มีความลึกให้ตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็รวมทั้งทำให้ผิวเนี่ยอิ่มฟูขึ้นด้วยค่ะ ให้หลานสั่งมาลองเซตเห็นผลค่ะ มี 5 กระปุกนะคะ แถมสบู่อีก 1 ก้อนด้วยค่ะ ราคาเพียง 990 บาทเองนะ ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ เป็นราคาที่เราจับต้องได้ พอได้มาเราก็ลองใช้ทันทีเลย บาทแรกที่ใช้นะคะ สัมผัสได้ถึงความนุ่มเลยค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยไม่คันไม่มีผื่นไม่แสบไม่แดงเลยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าดีค่ะ ก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมาส่องกระจกดูหน้าตัวเองเนี่ยริ้วรอยจางลงไปมากกว่าเดิมอีก ตีนกาก็เหลือนิดเดียวเองค่ะร่องแก้มก็ตื้นขึ้น ผิวเรามีความกระชับมากขึ้นอีก ตอนนี้รู้สึกมั่นใจตัวเองมากเลย ถ้าใครมาจ้องมองหน้าเราเนี่ยเราก็ไม่กลัวแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจนะคะ ลองมาใช้นิสิตครีมครีมเกลือชมพูดูค่ะ ของเขาดีจริง ๆ ค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถทักแชทสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือใครที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อนิสิตครีมครีมเกลือชมพูได้ที่วัสันซีเจทุกสาขาทั่วประเทศในราคาเพียง 290 บาทเท่านั้นค่ะ